เอาละครับ สวัสดีนักรบทุกท่านแล้วกับผมในเกม Clash Royale กันต่อนะครับ วันนี้ผมจะพาไปลง Musketeer Tournament นะครับ ได้กันหรือยัง อีโมจิ Musketeer นะครับ อันนี้เลย เป่าเขม่าจากปืนนะครับ แบบเพิ่งยิงใหม่ๆเลยอีกทีนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมซื้อมานะครับ Ram Rider เขียนหน้านะครับมีขู่ด้วยนะครับ ดูดุดันดีอีกทีดิ ชึบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย Princess นะครับ เบ่งกล้ามโชว์ แน่จริงก็เข้ามานะครับ พร้อมแล้วประมาณนี้เลย ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ เหมือนเดิม ผมเก็บหีบไว้เปิดเยอะมากๆ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วยจะไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค เรามาเปิดอันแรกเลยนะครับ Crown Chest เท่าไรเอ่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ครับ gem อีก สาม ผมเสียเพชรไปเยอะมากนะครับ เปิด Fortune สิบ หีบนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปดูที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ เกลือหรือไม่เกลือก็คลิปนั้นแหละ Zap นะครับ Barbarian Skeleton แล้วก็ Mega Minion นะครับ ผมพยายามเก็บทุกการ์ดหมดเลยนะครับตอนนี้ โอเค อันนี้ Golden Chest นะครับ ห้าร้อยแปดสิบเก้า Furnace Rascal ผมต้องการเก็บ Rascal อยู่จะเป็น สิบสอง แล้วนะครับ Mortar แล้วก็ Musketeer นะครับ โอเคอยู่ครับ มีการ์ดที่อยากได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด Ice Golem แล้วก็ Arrow นะครับ ไม่ได้ใช้สักอย่าง ต่อมานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ Dart Goblin โอเค Goblin Gang นะครับ Dart Goblin ผมชอบมากนะครับ ปล่อยไปตีป้อมเปลือยๆนะครับ แค่ตัวเดียวยิงได้สี่ทีสี่ร้อยนะครับ นัดละร้อยเลยแบบประตูประตูประตูอย่างเงี้ยครับ ผมชอบมาก แล้วก็สุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด Barbarian Hut ไม่ได้ใช้ Barbarian ทำไมได้แต่ Barbarian วันเนี้ยมันโดนปรับแล้วนะครับ ลดเลือดไปตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ผมเล่น Bomber หรือ Fire Spirit ตูมตูมตูมนะครับ เละทั้งกอง คลิปนี้ไม่ได้มาพาลงทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวนะครับ ผมจะสอนวิธีการสวนยาพิษด้วย เรามาดูกันอันแรกเลยนะครับ หลายคนเจอยาพิษถึงกับท้อนะครับ ยอมแพ้เลย แต่อย่าพึ่งนะครับ มันพลาดง่าย อันนี้ผมเลือก Bat ครับ ปล่อยไปสู้กับ Musketeer ตัวตัวนะครับ Musketeer ยิงไม่ทัน อันนี้แน่นอนครับ Mega Knight นะครับ กระโดดทับหัวแตกเลย อันนี้ผมคิดหนักมากเลยนะครับ ผมพูดเสมอว่าเอาสายอากาศ แต่ผมต้องการอะไรที่ครอบคลุมกว่านั้นนะครับ Valkyrie ดีกว่านะครับ สวนได้ตัวตัวทุกคน แล้วก็ฆ่ากลุ่ม spawn นะครับ Valkyrie แล้วก็ Giant Snowball นะครับ มันถูกกว่าเยอะ ผมให้เขาไป หก เจ็ด สาม สี่ ก็แพงอยู่นะครับ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าถ้าเรามีการ์ดเจ็ดน้ำยา เขาก็มีเหมือนกันนะครับ โชคดี โชคดีเหมือนกันนะครับ ในใจคิด กูต้องชนะ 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 มาแล้วครับ ผมปล่อยแบบเป็น cycle ครับ ช้าไปหน่อยครับ เจอลาวาตายหนึ่งตายสองตายสามต่อได้หนึ่งทีสองทีนะครับ พลาด เป็นการ cycle ที่พลาดนะครับ แล้วก็ผมต้องปล่อยหมูแล้วครับ ไม่มีอะไรสวนกันอากาศเลย มันปล่อย Sparky มา โอ้โหสองการ์ดโหด มันมี legendary สามใบอะครับ ผมไม่มีอะไรสวนเลยเห็นไหมครับ ผมปล่อยโครงกระดูกเพื่อไปดักนะครับ มันลงยาพิษครับ โอ้โห Mega Knight หรือ Barbarian ดี Barbarian ดีกว่านะครับ เร็วๆเร็วช้าไปครับพันสองนั่นแหละ Barbarian มาแล้วครับ ยาพิษเพิ่งหมดโดนไปทีนึงนะครับ ตายไปอีกสอง Barbarian ถูกปรับแล้วนะครับ เป็น ห้า ตัว แต่ลดเลือดไป สิบสามเปอร์เซ็นต์มานะครับ ผมใช้ Bat ตอดนะครับ Bat ยังตอด Lava Hound ไม่ดีเลยดูดิ พอมันแตกปั๊บนี่คือเละจริงๆ นั่นแหละครับปาไป slow หนึ่งทีสองทีสามทีพันหกสามครับ ผมเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ หนักจริง มีการ์ดการอากาศแค่ Bat เท่านั้นนะครับ แต่ผมมีหมูไง ซึ่งมันเป็นคนให้มา Skeleton Army ครับ Musketeer สี่น้ำยา Elite Barbarian หกน้ำยา ผมสวนด้วย Skeleton Army แค่สามน้ำยาครับ ต่อไปอีกต่อไปอีก เอาหมูไปครับ ไม่อยากให้ยิงป้อม นั่นแหละ ยิงได้แค่หนึ่งที มันลงผีหลวงครับ ขวิดไปละห้าสิบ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 ขวิดทีละห้าสิบนะครับ ผมจำเสมอ มานะครับเก้าร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบครับ มาแบบนี้ก็ต้อง Valkyrie ดักหน้าให้หน่อยครับ ทนการยิง Sparky ได้หนึ่งทีครับ นั่นแหละ ยิงไปเลย Bat ตามครับ ดู Bat ต่อครับ ปิ้ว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 เรียบร้อยครับ Bat ต่อ Sparky ได้พอดีนะครับ ห้าวินาทีก่อนชาร์จยิง ตอดไม่ได้นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ เอ่อ ปล่อย Golem ทำไมเนี่ย ยังไงก็แตะไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่น่าปล่อย Golem มาแล้วครับ เอา Barbarian ไปเลยปล่อยแค่นี้ครับ ทั้ง Golem Musketeer Elite Barbarian กระโดดทับหัวแม่งเลยครับ แล้วก็ Skeleton Army นั่นแหละครับ ลงไปเลยตอดรัวๆลงยาพิษ ฮะ ลง Mega Knight ทีเดียว ไม่สมควรลงอย่างนี้นะครับ ไม่โดนป้อม อย่าลงยาพิษถ้าไม่โดนป้อมนะครับ ต้องโดนทั้งป้อม ต้องโดนทั้งทหารนะครับ พลาดแล้วครับ ขอหนึ่งทีหนึ่งทีสี่ร้อยนั่นแหละ สี่ร้อยด้านซ้ายพังแล้วครับ สองร้อยสามสิบ Elite Barbarian เอ่อสองตัวฟันตายทีละตัวนะครับ มาเลยหกพังเรียบร้อยครับ Valkyrie สามารถสู้กับ Elite Barbarian ได้ตัวต่อตัวนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ถ้าไม่มี Musketeer มาแล้วครับ แบบนี้ก็ Skeleton Army ครับ แล้วก็ Mega Knight กระโดดทับ ชาร์จไม่ทันตายพอดีครับ สวยงามมาก อย่าปล่อยยาพิษ อย่าปล่อยยาพิษกระโดดทับอื้อนั่นแหละไส้แตก Valkyrie ดักกลางครับ เจอผีหลวงหนึ่งทีกระโดดทับ Golem ครับ นั่นแหละลากไปเลยลากไปเลย เอออยากเอาป้อมขวาเอาป้อมขวา มันเอา Elite Barbarian มาดักดูครับผมควิดรัวๆควิดรัวๆ slow ไปอีกทีครับ เฮ้ย ปล่อยยาพิษกันบ้าน ถ้าเขาปล่อยยาพิษกันบ้านคือเรากดเขาจนบังคับจริงๆต้องใช้ยาพิษแล้วนะครับพลาด นี่แหละใช้ลูกไฟยังคุ้มกว่าอีกมาแล้วครับต่อรัวๆสามกับสี่น้ำยาครับ Valkyrie ดักกลางเหมือนเดิมครับหมูลงด้านขวากันให้หน่อยครับสปาร์กี้ฆ่า Valkyrie ไปเลยครับกูไม่สน ปึ้มไส้แตกครับด้านขวาสามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ ยี่สิบ ชนะครับ <laughs> หัวเราะรัวเลย และนี่เลยนะครับ ยาพิษต้องปล่อยโดนทั้งทหารโดนทั้งป้อมถ้าปล่อยเปลือยๆไม่โดนป้อมคือเราพลาดแล้วนะครับและเมื่อไหร่ที่เขาใช้ยาพิษเพื่อกันบ้านอันนั้นคือเรากดดันเขาจริงๆเราสวนกลับได้ดีมากๆเขาจำใจเลยต้องใช้ยาพิษในการกันบ้านตัวเองนะครับ อันต่อมาอันนี้รู้สึกว่า แหกกฎที่ผมเคยบอกหมดเลยนะครับเลือกสายอากาศอันนี้ผมไม่เอานะครับ แล้ว Recruit ครับผมไม่เอาลาวาฮาวจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Giant Snowball ครับ อันนี้ Valkyrie ครับผมบอกเสมอนะครับ Valkyrie ดีมากสวนตัวตัวได้ทุกทนแล้วก็ Fire Spirit ครับ นั่นแหละ Fire Spirit มันโดดชนอากาศได้ไงครับ ด่าน Spooky Town มันให้ Musketeer กับ Ice Wizard ผม แล้วก็ Goblin Barrel นะครับร้องไห้เลยมาแบบนี้ก็ Fire Spirit ครับ ชนเลยตึมตึมตึมเรียบร้อยนะครับผมนำอยู่หนึ่งน้ำยาพยายามจำไว้ด้วยนะครับเขาปล่อยอะไรมาเราสวนอะไรเขาปล่อยอะไรมาเราสวนอะไรนะครับเราจะรู้ว่าเรานำเขาเท่าไหร่ Goblin Barrel มึงปล่อยไปไหน <laughs> อยู่ห่างเกือบห้าช่อง สองพันสามสิบเก้า ผมยังเลือดเต็มอยู่มา Ice Wizard ครับน้ำแข็งกับไฟฟ้า โดยเทคนิคแล้วน้ำแข็งต้องแพ้นะครับเป็นสื่อนำไฟฟ้าชั้นดีนะครับ มาเลย เพิ่งถึงครึ่งหลอดอะ Ice Wizard พ่นทีละเจ็ดสิบนะครับ Valkyrie ฆ่าไปละ สวนด้วยอะไร Fire Spirit ตุ้มตุ้มตุ้มครึ่งหลอดครับดูด้านขวาครับ หมุนไปหนึ่งทีพันแปดสองทีพันห้าสามทีแล้วก็น้ำแข็งไปตุ้ม พันสามยี่สิบนะครับ ผมพันสี่หกสิบตอนนี้แหละงานงอกไม่มีอะไรกันครับ Dark Prince มาครับชน Musketeer ไส้แตกไปแล้วครับปล่อยพุ่งชนไปก่อน Goblin Barrel ลงหลังครับ อย่าเอากอบลินหรือโครงกระดูกไปดักหน้า Dark Prince ครับมันทุบทีนี่หายทั้งกองเลยนั่นแหละ หนึ่งทีสองทีอีกทีได้ไม่ได้ครับช้าเกินไป ดูจากเลือด Ice Wizard แล้วได้หนึ่งทีนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบผมก็เอานะครับ ค่อยๆตอดนั่นแหละไปก็จ้า เจ็ดสิบมาแล้วครับ รู้เลยว่าต้องมามุกลาวาฮาวเหมือนเดิมนั่นไง ปล่อยมาแบบนี้มันไม่รู้นะครับว่าผมมีแล้วรีคูดนั่นแหละ ลงดักหน้าเลย ฮือ มาแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะเลยมีคนแอบดูอยู่นะครับเอาไงเอาไง Rocket ครับจะบ้าหรือเปล่ามันมีโล่ รอดมาสามตัวกับ Valkyrie อีกหนึ่งตัวหมุนติ้วครับหมุนติ้วหมุนติ้วสี่ร้อยสามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งตุ้ม หิมะลงพอดีครับ ผมเสียด้านขวาให้เขาแล้วนะครับยิงไปเลยหกสิบวิสุดท้ายครับยี่สิบพังครับมาแบบนี้ Ice Wizard กับ Fire Spirit นะครับทันครึ่งหลอดแล้วครับ Dark Prince มา Valkyrie ดักหน้าครับหนึ่งทีเกาะหลุดสองที สามทีแล้วก็สี่ทีนะครับ Goblin Barrel ครับ นั่นแหละลง Electro พอดีเอารู้ไต่แล้วนี่มาครับสี่ร้อยหกสิบ สามร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบปึ้มพังพอดีครับ ไหวไหมไม่ทันครับ นั่นแหละบ้านเหลือ สามพันสองร้อย แล้ว Ice Wizard ครับ Musketeer ด้วยครับตอนนี้แหละบอลลูนมาอีกอากาศสองตัวเลย Valkyrie ดักหน้านะครับฆ่า Electro Wizard Dark Prince มาแบบนี้ก็ต้องแล้ว Recruit ครับฮู้ลุมจ้วงลุมจ้วงลุมจ้วง Musketeer ตายพอดีผมปาหิมะนะครับไม่ทันจริงๆเจ้านะครับ อันนี้คือพังแม่งลาบทั้งสองคนเลย มันระเบิดบ้านผมไปละเอาไงเอาไง บ้าหรือเปล่าด้านขวาดีกว่าไหม นั่นแหละ Valkyrie มาแล้วครับ ปล่อยแบตมาโดน Ice Wizard ครับ Fire Spirit กระโดดชนตึ้ง ถึงกับโปรยธนู มาแล้วครับ Electro Wizard ครับมาตายครับ สองพันสาม สองพันหนึ่ง พันเก้า พันแปด พันสี่ พันสาม พันเดียวแล้วครับอย่างเร็วเก้าร้อยแล้วครับ มาแบบนี้ทั้งกองเนี้ยแพ้ Valkyrie มาเลยครับมาเลยยินดีต้อนรับครับ มาแบบนี้ลงลงกลางนะครับหมุนหนึ่งทีเกาะหายหมดหมุนอีกทีนึงนั่นแหละผมปาหิมะดันบอลลูนออกไปไม่อยากให้เข้าใกล้นะครับทันไหมทันไหม นั่นแหละหนึ่งนัดสองนัดรอดครับ แล้ว Recruit ดักหน้าเลยฝั่งแม่งเลยเออจบจบมึงแพ้แล้ว ทำไง Rocket บ้าหรือเปล่ารอดอีกสาม <laughs> ปล่อยธนูอีกเออจบจบละ สามมงกุฎนะครับ ผมชอบเรียกว่า Recruit มาก ให้เลือกกับการ์ดทุกใบนี่คือมันสวนได้หลายใบมากเลยนะแค่มันกันอากาศไม่ได้แค่นั้นแหละเราต้องป้องกันให้มันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์นะครับแต่เป็นการสวนยาพิษที่แบบใจเย็นมากๆนะครับดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค บอกเลยว่าแสนสาหัส ผมมี Rascal นะครับที่บอกอยู่กำลังเก็บ ถ้าผมเลเวลสิบสามผมจะอัพ Rascal Spear Goblin ให้เป็นการ์ดทองคำเลยมาแล้วครับ ผมปล่อย Spear Goblin ไป cycle ครับเขาปล่อย Pekka Pekka เอาจริงๆนะครับคือเราปล่อยสวนดีกว่าเขาปล่อยยักษ์มาแล้ว Giant อะไรพวกนี้นะครับ Golem ค่อยปล่อยสวนนะครับปล่อยมาแบบนี้คือเราสามารถตั้งรับได้แต่เขาไม่กลัวเพราะว่าเขามียาพิษ ซึ่งสุดท้ายเขาพลาดนะครับมาเลยรถเข็นไฟฟ้าครับโอ้ แบบนี้คือการใช้ยาที่คุ้มโดนทั้งป้อมโดนทั้งพ่อมดโดนทั้งรถไฟฟ้าครับโดนทั้ง Rascal ด้วย Zap ซ้ำอีกทีชิบหายไม่มีอะไรกันแล้วครับ แบบนี้ก็เอากองทัพโครงกระดูกไปกินเลยนั่นแหละต้องกันก่อนครับผมยาน้อยกว่าเขามาก นั่นแหละ Spear Goblin ครับทนดูไม่ได้ใจเย็นใจเย็น นั่นแหละผมตอดคืนครับ นั่นแหละเจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ Spear Goblin รู้สึกว่าปานัดละเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเจ็ดห้านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดมาครับ Mini Pekka คือเขาปล่อยเขาเล่นสายรุกไงเขาไม่เล่นสายรับเลย Pekka กับ mini Pekka สมควรป้องกันนะครับใช้กันพวกเรลใจแอนหรือใจแอนไปเลยเอารถเข็นไปครับพังไปหนึ่งไม่เป็นไร Rascal ดักหน้าให้หน่อยครับมาแบบนี้อีกแล้วครับยาพิษโดนทั้งป้อมโดนทั้ง Rascal ครับผมสวนกลับไม่ได้เลย อีไอครับ พันเก้าแล้วอะ สวนกลับไม่ได้เลย ดูเอาคืนกูก็มีเว้ย ใจเย็น เล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนะครับอันนี้ผมเล่นเกมรับ ลุกไม่ได้จริงๆมานะครับเป็กก้าเอาอีกเหรอไม่เข็ดเหรอ ผมปล่อยวิสาไปก่อนครับเขาเต็มสิบแล้วเขาร้อยเต็มสิบ มาแบบนี้ก็อ่ะ เอา Valkyrie ไปดักหน้านะครับ Valkyrie ทนไม้ทนมือเป็กก้าฟาดได้แค่สองทีเท่านั้นครับปล่อยแบตมา มีเสาครับ Zap ทิ้งโอเละเละหมุนหนึ่งทีฟาดไปไส้แตกนะครับ ป้อมเลือดครึ่งหนึ่งนั่นแหละ เป็กก้าเสียเลือดจะไม่ถึงครึ่งเลยรถเข็นมา Skeleton Army โอ้โดนยาพิษอีกแล้วนี่ไงช็อตมันเข้าไปตัวใหญ่ยังอยู่ตัวใหญ่ยังอยู่ ยาพิษหมดแล้วครับลงไปเลย Rascal ครับทุบมัน Rascal ทนเป็กก้าได้สามทีนะครับถ้าตัวตัวนะครับ Valkyrie ดักหน้า มันลงเสาไฟดักอีกแล้ว อย่างนี้ Zap ดิครับโดนทั้งกอบลินโดนทั้งแบตเกลี้ยงครับผมปล่อยธนูไปหนึ่งที สองพันสี่ร้อยครับผมเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มันไม่สนซ้ายเลยนะ ก็ผมมีเรียกว่ารีคูดเนี่ยด้านซ้ายมันพังไปละ มานะครับมาแบบนี้อย่าให้สกอยโดนนะครับโดนพ่อมดยาพิษอีกแล้วนั่นแหละต่อรัวต่อรัวต่อรัวหมดครับ พันสี่ นั่นแหละแปดเจ็ดผมปล่อยกอบลินไปตอดเหมือนเดิมนะครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบ เกือบสี่ร้อยนะไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมตกเลขลองเอาไปคูณดูมีคนดูอยู่นะตึ๊ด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 บอกเลยว่า โชเท่นะครับ คนในแคนดูอยู่ฟาดหนึ่งทีฟาดสองทีนั่นนะครับ แรสโก้ลงดักหน้าครับแซบทิ้งไปโอ้ยทั้งเด็กแว้นทั้งสกอยตายทั้งคู่แล้วครับยาพิษอีกแล้ว นั่นไงทำอะไรไม่ได้เลยลง Skeleton Army ดักหน้าครับจบแล้วครับ รับอย่างเดียวนะครับเป็นเกมรับ แล้วผมก็ปล่อยแบตนะครับให้ทำลายเสาไฟตายหนึ่งตายสองตายสามครับตายสี่ต่อหนึ่งทีตึ๊บ เหลือแค่นั้นนะครับ มาครับใจเย็นปล่อยไกลๆป้อมนะครับหรือแบบอย่าปล่อยใกล้ป้อมเด็ดขาดเลยปล่อยห่างๆกันเนี่ยครับผมปล่อยอย่างนี้คือมันมันจะไม่โดนป้อม Zap Zap ทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอมาแบบนี้ Rascal ครับลงไปดักเลย ไม่โดนเห็นไหม Rascal ไม่โดนยาพิษนำไปแล้วครับตามมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วนี่ไงผมลงไปสะพานลงตามกันไปอีกกอบลินตามไปอีกครับนั่นแหละ เก้าพันแปด พันหกพันห้าพันสองแปดร้อยหกร้อยห้าร้อยสามร้อยสองร้อยนี่แหละ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยอุ้ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าขอทีเดียวพอมีคนดูอยู่นะครับตึ๊ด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 อ่ะ วอลแคลรี่ดักหน้าครับ อย่ายุ่งพ่อมดกู นั่นแหละ มาแบบนี้โปรยธนูไปเลยครับ สี่สิบห้า ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รอธนูขึ้นมืออีกทีจบแล้วครับ มาแบบนี้ครับ let's go โดน โดนสกอย โดนสกอย ทนได้สามครั้ง ทนได้สามครั้ง มาแล้วครับ ยาพิษหายแล้ว Skeleton Army ครับ ตายไปนิดหน่อย มัน zap ทิ้ง Spear Goblin ไม่โดนนะครับ มันต้องเลือกว่าจะเอาใครนะครับ ระหว่าง Skeleton Army หรือ นั่นแหละ ผมโปรยธนูทิ้งไปเลย จบครับ cycle ได้แล้ว ไอคนที่ควรทำคือผมเปล่าวะ ก็ไม่รู้สินะ ผมก็ไม่รู้สินะ มันปล่อยยาพิษตอดบ้านผมไป สี่ห้า ครั้ง ซึ่งผมไม่มีทางสวนกลับได้เลยนะครับ สุดท้ายคือมันปล่อยพลาด ผมปล่อยปลายสะพาน เด็กสกอยไม่โดนนะครับ ตัวนี้ไม่ตาย รถเข็นตามหลัง แพ้เลยนะครับ เกือบแพ้เลยเหลือ ร้อยสามสิบ นะครับ ผมปล่อยธนู รีไซเคิล ปล่อยธนูอีกที จบนะครับ คือไม่สดแล้วเอาจริงๆเกมนี้ต้องเล่นใจเย็นมากๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเล่นเกมรุกหรือเกมรับนะครับ รอเขาข้ามมาฆ่าเขาทิ้งแล้วค่อยสวนกลับไป หรือแบบจะไปฆ่ากันกลางสะพานยิงลูกไฟรอโคนแช่แข็งเอาป้อมให้ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการสวนยาพิษ เราอย่าปล่อยทหารใกล้ป้อมปล่อยไกลๆนะครับ รอใจเย็นๆเขาแบบจะลังเลเฮ้ยปล่อยดีหรือเปล่าเขาปล่อยไปโดนแค่ป้อมไม่โดนทหารเราเขาพลาดแล้วนะครับ ยาพิษเป็นอะไรที่แพงมากๆ ไม่คุ้มเท่าลูกไฟนะ ปล่อยมาโอ้โหพ่อมดตายหายทั้งกองอะไรแบบนี้ ยาพิษต้องค่อยๆรอนะครับแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกๆวินาทีฆ่าแบบปล่อยตรงขอบเขาวิ่งเกินไปเสียเลือดนิดเดียวก็พลาดเหมือนกันครับ และเมื่อไหร่ที่เรากดดันเขาดันเขาไปเรื่อยๆนะครับ เขาต้องใช้ยาพิษในการบ้านตัวเอง อันนี้คือพลาดจริงๆนะครับ คิดอะไรอยู่ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe กดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
Two, three, four. Gonna play it all night. Detonate that G-force, that music dynamite. This is what you breathe for. For all those partyites, we drop.